สบายดีสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตึมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะก็พอดีมื้อนี้เลิกงามยามดีพี่น้องเนาะมีโอกาสช่วงแลงๆจังซี่เฮาก็เลยนี่ล่ะเฮ็ดขนมมาแจกน้องๆเนาะพี่น้องเนาะพอดีให้เนี่ยหัวหน้าชนเผ่าเนาะหลานสาวพี่น้องไปเลาะเอิ้นเขาเจ้ามาแล้วแต่ว่ารวบรวมมาได้ได้ซ้ำนี่ขนมเฮาเฮ็ดมานี่หลายเติบเด้เนาะพี่น้องเนาะพอดีทางไอ้ฮัสกรเพิ่นเนาะเพิ่นส่งเงินมาให้ไว้เลี้ยงขนมน้องๆหนูๆเนาะกะมื้อนี้เฮามีโอกาสก็เลยมาจัดเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในนี่ขนมตัวนี้ก็คือเป็นขนมที่ว่าเฮาเอาเงินของทางไอ้ฮัสกรเนาะไปซื้อมาแล้วก็ให้ทางสาวนี้เป็นคนเฮ็ดนี่
โหดเด้อ
นะแล้วก็มีอันนี้เป็นขนมอ่ามีหยังวะ
ขนมรูปใบไม้
อ่าขนมรูปใบไม้เนาะที่เพิ่นเฮ็ดพร้อมทอดนะสาวนี้ก็เอาไปซื้อนั่นล่ะซื้อนี่ซื้อน้ำมันแล้วก็ซื้อพวกผงต่างๆซื้ออ่าน้ำจิ้มมันหยังนะซอสมะเขือเทศมันหยังสิมาใส่แล้วก็ซื้อถุงยางซื้อมันหยังสิล่ะเนาะมาแจกเด็กน้อยพี่น้อง
เป็นนั่นนี่
อยู่ในนี่มีทั้งหมดอยู่ประมาณห้าสิบถุงนะแต่ว่าน้องๆที่
เขาไปเอิ้นแล้วมันมีบักหลายๆคนแต่ว่าเขาบ่มา
รวบรวมมาได้ก็ เออเขาจะว่าอาย
ถูกบ่หำจุนั่นเอิ้นมาแต่เขาบ่มา
อ่านะกะเขาเจ้าก็น่าสิได้กินอ่าตลอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่บ่มาหรือว่าอาจสิอายกะว่ากันไปเนาะเฮากะ
เลย เลย พุ่นอยู่คุ้มบ่นั่นหั่นเฮาเอิ้นเขาเขาบ่ยอมมา
อ่า แจกเฉพาะผู้ที่มาเนาะพี่น้องเนาะของฟรีจังซี่นี่บ่ได้หากันง่ายๆนะอยู่บ้านเฮากะ
ของฟรีไม่มีใน
นี่ โอ้ยลูกสาวนี่เข้าแถวเข้าแถววันนี้น่ะเออเข้าแถวเข้าแถวดีๆแล้วก็นบสบายดีกล่องงามๆอะนะ
สบายดี
<laughs> อย่าเลยเนาะเอาแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะเอาแบบเอ่อบ่ต้องพิธีรีตองมาหยังมาผู้ใดเจ้าก่อนมาถามชื่อก่อนชื่อสั่ง
จุย
ชื่อเลยอายุจักปี
ฟู
<laughs> อยู่ห้องหยัง
โหอนุบาลสองอนุบาลสาม
อนุบาลสอง
อนุบาลสาม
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 ไปโรงเรียนได้ไหมยังเด้
ได้ขนมได้นมได้
ฮะ
ได้เครื่อง
สาวครูสอนไหมยังห้องเพลงอ่ะ
ของเพลงตีบัน
<laughs> ผู้แรกเนาะพี่น้องนะอ่ะ
เฮ็ดจะได้ก่อน
เข้าใจเด้อ่าเรากินเราถงมันบ่ต้องถิ่มซาถิ่มชายเนอะอันสิเป็นบอนมา
เบิ่ง บ่เป็นครู
ผู้ใด
ของแม่
เอา
ชื่อชัง
ชื่อยัง
เอาบ่ได้กินไหน
จือแม่ว่าแม่จือแม่ว่าแม่
<laughs> ชื่อชัง
ชื่อยัง
จือแม่
ฮะ
ลูกชื่อยัง
แม่จี้
นางชื่อชัง อาย ขนาดว่าออกกล่องตลอดเด้อายอ่า ลิกรถเด้อนะอ่ะ นางเมจินี่ขี้อายบ่ถามเลียวแหละ อ่าขอบใจเด้อ ทุมาเอาคืนก่อนทุงามๆก่อน <laughs> มาบัดนี้ หัวหน้าเผา ชื่อแนะนำตัว
ชื่อดิว
อายุจักปี
เจ็ด
อยู่ห้องป
สามยังบ่ฮอดถึงวันเกิดน่ะ
ฮะยังบ่ทันฮอดเจ็ดปีเธอ
แปด
<laughs> ห้องเพลงเดี๋ยวจักเพลง
บ่ได้จักเพลงว่ะ ใจ
มาวันนี้ผู้ใดๆเราไปอยู่พูนนางเมย์ไปอยู่พุ่นปะ อ่า มาผู้นี้ชื่อหยัง
ชื่อนิว
นิวอายุจักปี
แปด
แปดปีอ้าว อันนี้คือเพื่อนเอื่อยผู้นี้
มึงเจ็ดปี
อยู่ห้องจ้ะ
สาม
อยู่ห้องจ้ะ
สาม
ปสามอ่ะโอ้ตั้งใจเรียนเด้อ มาโอ้ไอ้บ่าวนี่ชื่อ
วายุ
วายุโอ้ชื่อมวนขนาดนั้นพี่น้องนะอายุจักปีแล้ว สิบเอ็ดปีโอ้อันนี้นี่ไอ้ไงสุดอยู่ห้องยัง
ห้องมหนึ่ง
มาหนึ่งโอ้อันนี้มมละฮะ ตั้งใจเรียนเด้อ มาไก่จี้ กี่มือ ฮะ ตา อายุนางเมื่อ <laughs> อ้าว ขอบใจเด้อ อ่า มาพี่มาพี่ผู้ใดๆแล้วมาพี่ มา ลูกซื้อยัง ซื้อยัง นี่นบนบนบสบายดีกล่องนะ บ่บ่บ่ต้องจกปากบ่ต้องจกปากเอามือออกเอามือออก อ่ะนบสบายดีกล่องนะ <laughs> ขอบใจก่อนขอบใจก่อน อ่า <laughs> มาอยู่พี่มาอยู่พี่แบบนี้นะ ได้แล้วมาทั้งพี่ เล็ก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  พอดีเฮาถ่ายคลิปก็อยู่ทางซอยนะพี่น้องเนาะ อ่า มา วันนี้ยังผู้ใดบ่ได้ มา จือมือ ภาษานบสบายดีกล่องนะ <laughs> มา มาพี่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  มาทางนี้ อ่า ชื่อหยัง
คือตุ้ย
ตุ้ยนบสบายดีกล่องนะ
ปหนึ่ง
อยู่ห้องปหนึ่งอ่า ขอบใจเด้อ ตั้งใจเรียนเด้อ มา มา ชื่อหยัง
บาสุก
ผาสุกอ่านบสบายดีกล่องนะ อ่าตั้งใจเรียนเด้อ มา กินขนม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไร
มา
มันมันนำอยู่ เฮ้ยดีดี
บ่มาบ่ได้ได้ชื่อมันยัง
สดี
ฮะ
สดี
หงสดี นบสบายดีกล่องนะ อ่าอยู่ห้องมห้องปอมันยังละ
ปสาม
ปสามเรียนเก่งบ่ ปรับมักสิบบ่ <laughs> ปรับมักยัง ขอบใจเด้อ อ่า มา ขอบใจเด้อ
ใจเอ๋
ขอบใจ
ใจเอ๋ว่ะ
<laughs> มาผู้อายได้ละ ซื้อย่างเจ้า
รุ่น
รุ่นพาวเทื่อบ่ให้เทื่อ อยู่ห้องปอยัง
ปสี่
ปอสีอ่านบสบายกล่องงามๆเนี่ย <laughs> อ่ะขอบใจเด้อ
ขอบใจยังมีอีกหลายคนเขาบ่มาถึงเราถึงเขาหู
อ่า หมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เนี่ย
คนใหญ่คนเล็ก
มาเด้อให้สิกินขนมนะ <laughs>
ยังไปไป
อ่ะ <laughs> อ้าว ปั่นกันกิน
อ่ะใจเด้ ใจเหรอ พูดได้เลย
อ่ะ
ใจแล้ว
<laughs> หมดแล้วพี่น้อง
โพนมานิ้ว
ยังอันนั้น เอาบ่ขนม <laughs> อ่า
คนคน นี่ เฮ้ยเอาไหม
ฮะ มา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  มามา สบายดีนี่นบสบายดีกล่องนะ สบายดีงามๆยังสิเด้อ <laughs> โอ้โห บ่กล้ามาเอาแล้วเนี่ย เน่เน่เน่มาเอาน้ำเสียวไว้ เอาไห่เสียวไว้ ไห่เสียวไว้ ยัง ยังผู้ใดเติม คนมันแลน มา ขอบใจนะ <laughs> แล้ววับแล้ว
อันนี้แหละ
อ่ะ นี่มาเพื่อนละ ทยอยมาเทละน้อยเทละหน่อยนะพี่น้องเนาะ
พุ่นพุ่นพุ่นโชคโชคโชคอยู่พุ่น
ขนม
มาขนม
เอาบ่ <laughs> มันแลนมาแล้วพี่น้อง อ้าว
เอาเดี๋ยวช่าง
<laughs> ผู้นั้นเอาไปตอนใด
ไอ้ลุยเอาไปให้แล้วนะ
มันละเอา
กะที่เห็นอยู่นี่กะช่วงไรก็เป็นลูกเป็นหลานว่าเนาะเป็นน้องเป็นนุ่งว่าพี่น้อง ยังผู้นี้ ขนม เอาบ่
สบายดีล่ะขอบใจล่ะ แม่อันคนใหญ่
มันลูกแพรเนี่ย
ลูกกระทอน
ลูกทอนเฮาเอาให้นี่บางคนเขาเจ้าก็ บ่อยากเข้ากล่องนะพี่น้องให้หลานสาวเอาไปให้ ให้มันครบคนนะเหลือไผบ่ได้อ่ะ
อันนี้
เด้ภูมินไปไหนเด้
มา มานี่
เอาภูมินมาเอาไอ้พี่ภูมินนะ
เออผู้นี้อายบ่ <laughs> อ่าปรับบังซิบเลยเนาะ
ยังยังชีแบมแบมมันก็ตี นี่
หมดละนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็น่าสิไล่ทยอยแจกหลังกล่องเอา อ่า
ไปเนี่ยไปเนี่ย
เนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ อี พี นี้มาบัดนี้ จะเฮาเนี่ยแหละมาขอบใจเพิ่นแห้งๆจักบาทนึงแกขี้แกขี้ มาผู้ใดท่านมาก็มา
โชคมาไว้โชค มาอยู่พี่เนาะ
ขอบใจเพิ่นนะ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ <laughs> มากินวันนี้
ขอบใจหลายๆเด้อ
นี่ มาถ่ายภาพตอนเขาเจ้ากิน กินเลยกินเลย
แซ่บบ่นาง
นี่กินกินให้เพิ่นเบิ้งผวนเพิ่นออกเงินออกคำให้เลี้ยงขนมนี่
จะได้
แซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> นี่เบิ้งเบิ้งซุมนี่ เบิ้งซุมลูกซุมหลานเฮาเขาเจ้ายังลึงเฮาได้เขาเจ้าบ่อายบัดนี้ มาพี่มา ไปสิเอานะ
มาเอาดิ Oh my god
นังมันน่ะ
เลย
คือสิหมดเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็คอยแจกหลังกล่องเอานะก็สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจนะทางผู้ใหญ่ใจบุญก็คือทางไอ้ฮัสกรพี่น้องที่ว่าเป็นผู้
ดูไอ้คนอันเสีย
สนับสนุนนะใน อี พี นี้เพิ่นส่งเงินส่งคำมาแต่ ดนแล้วแหละเฮาก็บ่มีโอกาสได้จัดสรรได้แจกให้เพิ่นจักเทื่อเนาะอันนี้ก็อ่ามาเลี้ยงขนมน้องๆเนาะพอดีทางไอ้ฮัสกรมันเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะอ่าฮักเด็กน้อยเอ็นดูเด็กน้อยนะก็สิคอยส่งเงินส่งนั้นมาให้เลี้ยงขนมเด็กน้อยจังซี่เป็นประจำเนาะ อี พี นี้ก็เป็นอีก อี พี นึงที่ว่าทางไอ้ฮัสกรเพิ่นส่งเงินมาให้เลี้ยงขนมเด็กน้อยเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อนำทางไอ้ฮัสกรเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงบ่ว่าสิคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความคิดความปรารถนาทุกประการเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเด้อเนาะพร้อมกับน้องๆเนาะอ่าไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสบายดีบ๊ายบาย
น้องเมย์น้องเมย์
เขายังบ่ได้อ่ะนั่น
ยิ้มให้น้องโมนาได้ไหมลูก
นี่
ยังมีคนยังบ่ได้
เวลาให้โมนาได้ลูก
นี่ยังบ้านนี่
น้องโมนา
มา
ให้น้องโมนา ขอบใจ
แม่ไอ
อันนี้ได้แล้วฮะ
เนี่ยสีชมพูหน่อยๆนี่นะน้องฟ้าใส
นี่เดี๋ยวให้แล้ว
แม่เท่าอันนี้แม่อันนั้นน่ะเท่าอันนั้น
บ่ต้องอายโอ้อายบ่ได้กินแหละโอ้โหนี่นี่นี่มาเบิ่งพุ่นนี่อู้มานี่มานี่เจ้าขนมนะมา
มีจิบกันมามามา
เบิ่งเบิ่งหน้าตานี่มอมแมมกัน
ไปลุยยัง
อ้าว
มามาทำเจ๊แอนน่ะ จะพูดขึ้นหลังดิ
อ่ะ
ใจไหมใจนะ
อันเดียวมาคือสิหมดแล้ว
เจ้าตะเกียดิวเจ้าหายผู้เบาเอ็นตะเกีย
ฮะ
ชื่อก้อนก็ได้ไปปะเนี่ย
เอาสองอัน
โอ้ถ่ายถ่ายถ่ายเท่านี่จักบาทมามาพี่เข้ากล่องน้ำใหม่จักบาทนี่นี่กินเลยกินงับ
แซ่บบ่
แซ่บบ่ถ่ายเข้ามาหมอมออู้แซ่บสุดเนาะ
เผ็ดดิบ่
ฮะก็ประมาณนี้พี่น้องบ๊ายบายไปแท้ๆแล้วพี่น้อง